เปิดประตูบ้านผีดุกับจูออนกำเนิดมรณะ บ้านผีดุยินดีต้อนรับผู้ลองดีทุกท่านที่กล้าท้าทายคำสาปอาฆาตของจูออน
แม่ฮะ
จูออนคือคำสาปวิญญาณร้ายที่ถูกฆ่าตายในบ้านด้วยความเครียดแค้นวิญญาณที่ไม่สงบสุขจึงออกอาละวาดทุกคนที่ก้าวเข้ามาในบ้านหลังนี้และพร้อมส่งต่อคำสาปสยองติดตัวเหยื่อทุกรายกลายเป็นคำสาปชั่วร้ายที่ไม่มีวันจบสิ้น และเจ้าของคำสาปชั่วร้ายที่จะตามติดไปจนวันตายนั่นก็คือคายาโกะที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้กับโทชิโอะลูกชายเพียงคนเดียวของเธอ และหากคุณเดินเข้ามาในบ้านหลังนี้เธอและลูกจะเตรียมต้อนรับคุณอย่างสาสม ในนามจูออน The Beginning of the End ผีดุกำเนิดมรณะเมื่อมีผู้กำลังท้าทายวิญญาณอาฆาตในบ้านที่ไม่มีใครกล้าเหยียบย่างเป็นเวลาเนิ่นนาน
โทชิโอะเหรอ
และนี่คือโฉมหน้าเหยื่อมรณะที่กล้าลองดี ยูอิ อิคุโนะอาจารย์สาวแห่งโรงเรียนประถมที่รู้สึกแปลกใจกับการหายตัวไปของเด็กนักเรียนในชั้นที่มีชื่อว่าโทชิโอะเธอจึงตัดสินใจไปตามตัวโทชิโอะที่บ้านโดยที่เธอไม่รู้ว่าชะตาของเธออาจถึงฆาต
แม่ฮะ
นาโอโตะแฟนหนุ่มของยูอิหลังจากแฟนสาวมีอาการผิดปกติหลังจากไปตามโทชิโอะที่บ้านด้วยความสงสัยเขาจึงเดินเข้าไปหาความจริงในบ้านหลังนั้น นักเรียนหญิง high school 4 คนเพราะความอยากลองดีนำทางพวกเธอมายังบ้านหลังนี้โดยที่พวกเธออาจไม่มีชีวิตกลับไป และทันทีที่หนังเรื่องจูออนผีดุกำเนิดมรณะเข้าฉายก็ได้สร้างประสบการณ์กลัวสุดขีดในโรงส่วนจะสุดขีดแค่ไหนตัดสินด้วยอาการเหล่านี้ จงเตรียมตัวให้พร้อมหากคุณกล้าเดินเข้าบ้านหลังนี้จงเตรียมเสียงกรี๊ดให้ดีเพราะมันจะทวีความสยองและหากคุณพร้อมจงสัมผัสกับความดุลั่นบ้านให้ร้องลั่นโรง จูออนผีดุกำเนิดมรณะ 28 สิงหาคมนี้